สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด มีนาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สี่ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สี่ เอซีมิลานกับสลาเวียปราก ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป เอซีมิลานกับสลาเวียปราก ศึกยูฟ่ายูโรปาลีก แข่งขันกันตอนตีสาม สนนราคาให้เอซีมิลาน เจ้าบ้านต่อที่ลูกควบลบห้า ก็เป็นบอลอิตาลีเจอกับบอลสาธารณรัฐเช็ก เอซีมิลานก็เป็นทีมใหญ่หัวตารางในกัลโช่เซเรียอา สลาเวียปรากก็เป็นทีมใหญ่หัวตารางในซุปเปอร์ลีกเช็ก ก็เรียกว่ามีศักดิ์ศรีในภายในประเทศของตัวเองที่ค่อนข้างดีด้วยกันทั้งคู่อ่ะ มาเจอกันในรอบนี้ สิบหก ทีมสุดท้ายก็แน่นอนครับ สนุกแน่นอนนะเล่นกันเกมเล็กแรกนะครับ ในบ้านเอซีมิลาน ก็ถือว่าเอซีมิลานเองก็คงรู้ดีว่าเกมนี้จะต้องพยายามเอาชนะให้ได้ เพราะเกมบุกเยือนสลาเวียปรากนั้นงานหนักแน่นอนนะ ทีมจากเช็กนี่เล่นในบ้านดีแทบจะทุกทีม ไม่ง่าย ไม่ง่าย แต่อย่างไรก็ตามครับ เดี๋ยวเราไปไล่ดูดีกว่า ในตารางลีกทั้งคู่ ผลงานของทั้งคู่ การลงทุน เคยเจอเจอกันมาไหม แล้วตัวพูตัวแฮนดิแคปนะครับ เขาเลือกอยู่ฝั่งไหน บอลโอเค มีอะไรเพิ่มเติมไหม และเลือกอยู่ทางไหนในการลงทุน หยิบตัวไหนไปลงทุนในคู่นี้ ไปไล่เรียงกันดู เหมือนเดิมนะครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม นะ รู้แล้วก็ไม่ได้หนักหัวกระบาลอะไรทั้งนั้นใช่ไหม ดีไม่ดีอาจจะช่วยเราตัดสินใจได้ถูกต้องในวินาทีสุดท้ายก็เป็นได้ เอซีมิลานอยู่อันดับที่สามในตารางลีก และพวกเขายังไม่ลุ้นแย่งอันดับที่สองจากยูเวนตุสได้ เรื่องการลุ้นแชมป์ไม่ต้องพูดถึงให้อินเตอร์มิลานเข้าไป เพราะนั้นเอซีมิลานก็ยังมีภาระสำคัญในตารางลีก แต่แน่นอนว่าในเกมบอลถ้วยดูแล้วเอซีมิลานก็มาด้วยขุมกำลังชุดใหญ่ไฟกระพริบ แสดงว่าคาดหวังหมายหวังที่จะไปถึงแชมป์เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนทีมระดับนี้ไม่มองอย่างนั้นได้ยังไงนะก็ต้องวาดฝันถึงแชมป์แหละ วันนี้ลงเล่นในบ้านก่อนนะครับสำหรับทีมจากอิตาลี ในขณะที่สลาเวียปาเป็นทีมรองจ่าฝูงในลีกเช็ก ยังลุ้นแชมป์ลีกกับสปาร์ตาปรากอยู่คะแนนห่างกันอยู่สี่คะแนน ต้องบอกว่าผลงานพวกเขาดีนะ ยี่สิบสาม เกมลีกแพ้แค่เกมเดียว แต่ว่าที่คะแนนเป็นรองเนี่ยเพราะว่าลูกเสมอมากกว่าจ่าฝูง ห่างกันสี่คะแนนอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ เพราะนั้นในลีกก็มีภาวะพะวง ในเกมยุโรปก็มีภาวะพะวง แต่ว่าในเกมยุโรปดูมาแล้วพวกเขาก็น่าจะให้เครดิต ไม่ได้น้อยกว่าในเกมลีกแน่นอน นะครับ ซึ่งมันก็เป็นหน้าเป็นตาต่อทีมนะ วันนี้บุกมาเยือนก็ด้วยใช้ชุดใหญ่เหมือนกัน และนี่คือ เอซีมิลานในตารางลีก และนี่คือสลาเวียปรากในตารางลีก นะครับ เอาไปช่วยประกอบการตัดสินใจนะ ภาพรวมของผลงานห้าเกมหลังสุดของเอซีมิลานดูแล้วก็ไม่ได้ดี แต่ก็ไม่ถึงกับแย่ ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง นะ แพ้สองชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สอง ล่าสุดเพิ่งบุกไปชนะลาซิโอได้หนึ่งศูนย์ มีเสมออตาลันต้า ก็ถือว่าเกมลีกสองเกมหลังสุดมีแต้มทั้งที่เจอกับงานหนักนะ เจออตาลันต้านี่หนักนะ เจอลาซิโอก็หนักนะ ทำได้ แต่ก่อนหน้านั้นเล่นเล่นในเกมลีกไปแพ้มอนซ่า สี่สอง มันยังไง เอาละ ส่วนในรายการนี้พวกเขาเพิ่งจะผ่านแลนมาได้นะ แล้วก็อาศัยเกมในบ้านชนะไปได้ก่อน สามศูนย์ ก่อนบุกไปแพ้ สามสอง นะครับ ในการลงทุนของ เอซีมิลาน ต้องบอกว่า ไม่โอเคเท่าไหร่ เพราะว่ากำไรสองเกม แต่ขาดทุนไปถึงสองเกมครึ่ง เพราะนั้นแน่นอนครับ หักล้มกบหนี้แล้วยืนแดนลบ ลบมากลบน้อยก็ถือว่ายืนแดนลบ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกถ้าเราติดลบอะเนาะ ในขณะที่สลาเวียปราก ผลงานห้าเกมหลังสุดก็ถือว่ายอดเยี่ยม ไม่แพ้เลย นะ พวกเขาไม่แพ้เลยนะ พวกเขาชนะสองเสมอสาม ในแง่การลงทุนก็มีกำไรด้วย เพราะว่ากำไรไปสองเกมครึ่งขาดทุนเกมครึ่ง หากล้มกลมนี้แล้วก็ยืนแดนบวก ง่ายๆสบายๆ ไม่มีปัญหาอะไร ก็ เล่าสู่กันฟัง เพราะว่าจริงๆแล้วเปรียบเทียบลำบากเนาะ ลีกกันโชมันมีความยาก คู่แข่งก็มีความยาก มากกว่าลีกของเช็คอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าผลงานองค์รวมสลาเวียปรากจะดูดีกว่าทั้งในแง่ผลงานและการลงทุน ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดวิสัยอะไร เป็นเรื่องปกติ นะ ความยากง่ายมันไม่เหมือนกันอะเอซีมิลานนี่งานหนักตลอด นะ ในเกมลีกนี้แต่ละทีมก็มีความเคี่ยวกำมากกว่า เอาแหละ ก็อย่างที่บอกครับรู้ไว้ใช่ว่าครับ ผลงานและการลงทุน แล้วก็อันดับและคะแนนในตารางลีกก็ว่ากันไป นี่คือข้อมูลพื้นฐาน สาระสำคัญอีกด้านหนึ่งที่ห้ามพลาดก็คือตัวพูตัวแฮนดิแคปนี่แหละ จากเจ้าทั้งห้าราย วันนี้มองอย่างไงครับ เจ้าทั้งห้ารายผ่านราคาพู พวกเขาเลือกที่จะอยู่กับ เอซี มิลาน โดดเด่นชัดเจนนะ เพราะว่าห้ารายปรับราคาลดลงหมดเลย ครบถ้วน ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย ครบถ้วน ช่องทีมเยือนสลาเวนปาร์คก็ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย ครบถ้วน เป็นการปรับที่มั่นใจ ไม่กลัวทางทีมเยือนจากเช็คเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าลงลงหมดในช่องเจ้าบ้าน เพิ่มก็เพิ่มหมด เพิ่มหมด เพิ่มหมดในช่องเสมอและช่องทีมเยือนสลาเวนปาร์ค นะ พูดพูดไปชักลิ้นแข็งยังไงวะเนี่ย ราคาแฮนดิแคปลูกควบของ เอซี มิลาน ปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายก็เลือกที่จะเชื่อใจ เอซี มิลาน แม้จะต้องลุ้นยิงขาดถึงสองประตูก็ตาม เชื่อใจ เอซี มิลานว่าจะทำได้ ส่วนบอลรองสลาเวนปาร์ค เจ้าก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดห้ารายครบถ้วน นะ ไม่คิดว่าซาลาเวนปาร์คจะสู้ราคาลูกควบนี้ได้ไหวในเกมนี้ ฉะนั้นแล้วด้วยพูลนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้เจ้าจึงเลือก เอซี มิลานแบบโดดเด่นชัดเจนมากๆ ถ้าจะบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานก็คงต้องบวกรวมในเรื่องของชื่อชั้นทีม ชื่อชั้นลีก และการลงเล่นในบ้านนะประมาณนั้นเลย เพราะฉะนั้นบอลโอเคจึงขอเลือกเชื่อใจไว้ใจ หยิบ เอซี มิลานขึ้นมาเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สี่ใน อี พี สี่ ประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้ อยู่ต่อ เอซี มิลาน ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม และ อี พี ห้า รบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณมากๆครับ